ต้นค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ต้นใหญ่มากในแต่ละพันธุ์เราอยากได้น้ำหนักสูงต้องเลือกช่วงเวลาในการเกี่ยวที่เหมาะสม
น้ำหนักออกมาประทับใจทุกราย
คือถ้าคุณเก็บสดจะมีปัญหาเรื่องของเละเลยเป็นน้ำเลย คือเจ็ดสามสองหนึ่งเนี่ยชอบพื้นที่ที่ออกจะมีน้ำหน่อยลุ่มๆหน่อยแล้วก็ดอนได้ลุ่มได้แต่ว่าชอบน้ำถ้าเทียบกับตระกูลเลขหกถ้าเป็นของ เอ็น เค นะตระกูลเลขหกจะทนแล้งกว่าแต่ตระกูลเลขเจ็ดจะทนน้ำกว่านะฮะแต่ว่าหกเจ็ดสามสองหนึ่งเนี่ยสามารถหักได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยวันขึ้นไปหักแห้งได้หักสดได้อันนี้คือเจ็ดแปดเก้านะครับใบใหญ่สมบูรณ์ต้นอ้วนฝักจะใหญ่ต้นค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ต้นใหญ่มากทีนี้พันธุ์นี้หักสดได้อย่างเดียวไม่เกินหนึ่งร้อยห้าวันนับจากวันงอกเต็มที่เลยหนึ่งร้อยห้าวันเพราะอะไรเพราะลักษณะพันธุ์เนี่ยขั้วเขาเปาะเวลาที่เกินหนึ่งร้อยห้าวันแล้วเนี่ยขั้วเขาก็จะหักลงมาห้อยลงมาฉะนั้นเนี่ยเวลาเกี่ยวเกินหนึ่งร้อยห้าวันเนี่ยโอกาสที่ฝักร่วงมีสูง
อ่า วันงอก เอองอค่ะ ใช่
ฉะนั้นเนี่ยพันธุ์นี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกี่ยวสดกันอันพันธุ์นี้ให้ผลต่างตอบแทนเรื่องของน้ำหนักสูงที่สุดณปัจจุบันนะในพันธุ์ระหว่าง
ค่ะ
สี่ห้า พันนะพันธุ์นี้จะให้น้ำหนักสูงที่สุดละ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าระยะยาวไปกว่านี้นะครับอาจจะเป็นพันธุ์อื่นที่ให้สูงกว่าฉะนั้นเนี่ย่
ค่ะ ค่ะ ใช
ในแต่ละพันธุ์เราอยากได้น้ำหนักสูงต้องเลือกช่วงเวลาในการเกี่ยวที่เหมาะสมในแต่ละพันธุ์ด้วยนะฮะ
ใช่
สังเกตว่าทำไมเฮียฉีดช่วงนี้เฮียจะฉีดช่วงไหมออกเพราะว่าเราจะรีเช็คเรื่องของเพี้ยไฟที่อยู่ในนี้ด้วยพอเขากัดน้ำเลี้ยงของไหมขาดเนี่ยการผสมเกสรลงมาเนี่ยจะผสมไม่ติดฉะนั้นเนี่ยวิธีจะฉีดช่วงออกดอกหัวเนี่ยให้ฉีดช่วงที่ไหมออกนะฮะจะดีที่สุด
อืม อืม ใช่ อืม อ่า
อันนี้คือลักษณะของหกแปดสี่แปดณเวลานี้นะฮะ
คือส่วนใหญ่แล้ว เอ็น เค เขาจะบอกเป็นพันธุ์ผีหลอกนะลูกค้าเหมือนจะไม่ได้นะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะน้ำหนักออกมาประทับใจทุกราย
พันผีหลอกใช่ใช่ใช่ คือหกแปดสี่แปดจะคล้ายๆตระกูลเจ็ดคือข้าวโพดของตระกูล
ค่ะ
เอ็น เค เนี่ยข้อดีของเขาคือเขาเข้าแป้งไวพอเข้าแป้งไวเนี่ยสามารถที่จะหักได้สองระยะคือหักสดก็ได้หักแห้งก็ได้เพราะว่าพอข้าวโพดเข้าแป้งไวปุ๊บเนี่ยเวลาทิ้งระยะไม่ค่อยยุบ
ค่ะ อืมใช่ใช่
นะจะไม่ค่อยยุบนะครับพันสี่ห้าห้าห้าออกดอกหัวแล้วนะครับแต่ถามว่ากำลังโรยเกสรเนี่ยเทียบไปแล้วเนี่ยจะช้ากว่าเจ็ดสามสองหนึ่งหน่อยนึง
อืม
จะช้ากว่าหกแปดสี่แปดหน่อยนึงนะครับพันนี้ต้นใหญ่ใบใหญ่แต่ว่าสังเกตดูไหมว่าเจ็ดแปดเก้า
หกแปดสี่แปด
เจ็ดสามสองหนึ่ง สามศูนย์สามต้นใหญ่ใบใหญ่
ต้นใหญ่ใบใหญ่
ฉะนั้นต้นใหญ่ใบใหญ่เนี่ยการทนแล้งเนี่ยก็จะไม่สู้เท่ากับตระกูล
เอ็น เค
เอ็น เค ที่เป็นใบเล็กหน่อยแล้วก็ปรับตัวได้ดีฮะฉะนั้นพันธุ์นี้ถ้าเกิดว่าให้น้ำถือว่าดีเลยเพราะว่าต้นใหญ่ใบใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าปะทะแล้งอันนี้น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่พันธุ์นี้อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณเก็บสดไม่ได้
ใบเล็ก อืม
ถ้าคุณเก็บสดจะมีปัญหาเรื่องของเละเลยเป็นน้ำเลยเพราะยังไม่ได้เข้าแป้งนั้นพันธุ์นี้ให้เก็บเกี่ยวช่วงประมาณอายุประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าวันนับจากวันงอกไปแล้วนะครับนะสำหรับสี่ห้าห้าห้านะครับ
อืม ค่ะ
เออการให้น้ำทีนี้น้ำพุ่งกับน้ำหยดต่างกันยังไงคือน้ำหยดเนี่ยมันก็ดีในช่วงเรื่องของเราสามารถที่จะ control น้ำได้ง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่เปลืองน้ำพลังงานปั๊มก็ใช้น้อยอันนี้ก็เหมาะสำหรับช่วงที่เป็นทำในฤดูก่อนฝนเดือนหนึ่งเนี้ยก็ดีนะถ้าเกิดว่าเป็นน้ำพุ่งเนี่ยถ้าใครทำข้าวโพดช่วงประมาณสักมกรากุมภาคือน้ำพุ่งเนี่ยมันก็จะดีอย่างหนึ่งเรื่องของช่วยลดอุณหภูมิที่อยู่เหนือต้นข้าวโพดนะทำให้ข้าวโพดเนี่ยมันสามารถทนทานต่อสภาวะอากาศร้อนได้มากขึ้นถ้าเกิดว่าเราสามารถลดอุณหภูมิของอากาศข้างบนบริเวณผิวข้าวโพดได้มันก็จะดีแต่ว่าข้อเสียคือว่าเราจะต้องใช้เงินในการซื้อปั๊มที่มันค่อนข้างแรงจริงๆแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันพุ่งได้ประมาณสักเมตรหนึ่งซึ่งอันนี้เสียพลังงานเยอะมากเลยแต่ว่ามันได้กลับมาคือมันได้ผลผลิตกลับมาแน่นอนชัวร์เลยเพราะว่าอุณหภูมิของอากาศเนี่ยมันจะต่ำลงแล้วก็ต้องเลือกสายด้วยนะฮะก็ให้เน้นสายที่มันพุ่งได้สูงหน่อยละกันแล้วก็เลือกเลือกปั๊มที่มันแรงๆนิดนึงข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งคือเฮ้ยคุณต้องมั่นใจนะว่าคุณมีน้ำแบบเต็มที่จริงๆ สามศูนย์สามต้นใหญ่ใบใหญ่โตไวพันธุ์นี้สังเกตดูว่าเขาผสมเกสรกันตั้งแต่
ใบใหญ่
สองสาม วันที่แล้วแล้วนะครับ
แต่ต้นใหญ่จริงๆนะลูกค้าอยากให้มาเห็นมาก
อ่า แต่พันธุ์นี้นะครับพันธุ์นี้ไม่เกินร้อยวันต้องเก็บนะครับเพราะว่าพันธุ์นี้ออกดอกตั้งแต่สี่สิบแปดวันละ
ร้อยวัน ใช่ อืม
นะสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดวันเริ่มผสมเกสรแล้วนั้นพันธุ์นี้ไม่เกินร้อยวันต้องเก็บเกี่ยวเพราะว่าถ้าเกินร้อยร้อยวันปุ๊บเนี่ยน้ำหนักมันจะดิ่งลงเหวเลยปื๊ดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม นี่คือถึงบอกว่าเราใช้พันธุ์ไหนเราจะต้องดูรู้ลักษณะสายพันธุ์ด้วย
คือเราต้องรู้ด้วย เราอยากได้เยอะแต่เราต้องรู้ว่าจังหวะการเก็บเกี่ยวควรจะต้องเก็บเกี่ยวช่วงอายุประมาณเท่าไหร่อย่างพันธุ์นี้ไม่เกินร้อยวันเห็นไหมแค่เราเลือกเวลาในการเก็บเกี่ยว
ค่ะ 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 สายพันธุ์ ค่ะ
คุณภาพของข้าวโพดและน้ำหนักข้าวโพดก็ได้แตกต่างกันเจ็ดสามสองหนึ่งเก็บสดได้เก็บแห้งได้
ค่ะ
ร้อยวันขึ้นไปได้เลยนะฮะเจ็ดแปดเก้าเก็บสดได้เก็บแห้งไม่ได้หกแปดสี่แปดนะเก็บสดได้
ค่ะ เจ็ดแปดเก้า ค่ะ
เก็บแห้งได้
ค่ะ
เริ่มได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยห้าวันเก็บได้เลยส่วนเก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับเก้าเก้าเจ็ดเก้าก็เก็บประมาณสักหนึ่งร้อยสิบห้าวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะกำลังสวยสี่ห้าห้า
สี่ห้า
สี่ห้าห้าเก็บสดไม่ได้นะจ๊ะ
สี่ห้าห้าห้านี่เป็นของไพโอเนียนะคะหลายๆท่านอาจจะไม่รู้
ไพโอเนียสี่ห้าห้าอันนี้เก็บสดไม่ได้ก็ต้องหนึ่งร้อยสิบห้าวันไปแล้วนะครับถึงจะเก็บได้เพราะว่าถ้าระยะประมาณหนึ่งร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าวันเนี่ยแป้งยังเข้าไม่ดีนะครับ
ค่ะ